คะเติม
กินอยู่นี่เลย มักกะโรนี อืมสปาเกตตี้ อืมข้าวผัดกุ้ง อืมผัดไทย อืมผัดวุ้นเส้น อืมผัดขี้เมา อืมผัดซีอิ๊ว ร้อน
ส้มตำมาส่งครับพี่
อ่ะส้มตำมาส่งแล้วไหมเออพอดีเลยเดี๋ยวไปซื้อเส้นก่อนเส้นแซ่บๆไป ขึ้นร้อนๆเลย ทั้งหมดเจ็ดอย่างห้าสิบบาท หมดเนี่ยเลย
ใส่ถาดนี้
ใส่ถาดเดียว
กิน
มินิมอล
กินได้เดี๋ยวจัดให้ได้
อ่าชอบมากเลยคนใจถึงเนี่ยอ๋อเรียบร้อยสปาเกตตี้มักกะโรนี
อย่างละสิบบาท กุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง มีกุ้งด้วยผัดไทย อือหือ
ทำ
ผัดวุ้นเส้น
ตายแล้วอีกอันนึงใส่ช่องไหนอ่ะ
อีกอันหนึ่งทับลงไปเลยคุณนาย <laughs> ไม่พอใส่อันนี้อะไรผัดขี้เมา
ที่เมา
ผัดขี้เมาได้กุ้งด้วยนี่ผัดซีอิ๊ว
กุ้งอีก นะคะใจมาโอ้โห เยอะ
อ๋อ
เยอะไปละมั้งห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเสร็จเป็นที่เรียบร้อยน่ากินมากเออ จ่ายตังก่อน
อ่ะเดี๋ยวทอนตังค์
โอ้ยมึงดูดิเจ็ดอย่างห้าสิบบาทใส่อย่างละนิดไงเออตังทอนห้าสิบบาท
ทอนห้าสิบบาทห้าสิบบาทจริงด้วยนะเพิ่ม
กินอยู่นี่เลย มักกะโรนี อืม อร่อยแล้วล่ะ นี่สปาเกตตี้ อืม ข้าวผัดกุ้ง อืม ผัดไทย อืม <laughs>
ซื้อทุกอย่างก็ห้ามไม่อื้อ
เนี่ยผัดวุ้นเส้น อืม ผัดขี้เมา อืมอืม
อื้อเบาหรือเปล่า
อืมเต็มปาก <laughs> ผัดซีอิ๊ว ร้อน